ตาลเคยผ่านไปจริงครับแถวประจวบนะ วันนี้คอลัมน์ซูมซูมซอกแซกสุดสัปดาห์วันอาทิตย์เชิญไปเที่ยวโบสถ์ไม้ตาล หนึ่งเดียวในสยาม ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ เป็นภาพเป็นกุฏิเนื้อกุฏิเป็นโบสถ์สวยงามมากครับ ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งใน unseen ของประจวบคีรีขันธ์ ติดอันดับต้นๆ unseen ในพื้นที่ภาคกลาง unseen ในคนไม่เคยรู้คนไม่เคยไปคนไม่เคยรู้จัก unseen เนี่ยนะ หัวหน้าทีมก็พาไปกราบพระธาตุเจดีย์ แล้วก็ไปรอบๆชายหาดบ้านกรูดบ้านกรูดก็ดังครับ ยังมีวัดที่ฟังฟังดูเหมือนเป็นวัดชาวบ้าน เป็นวัดที่คนมาเที่ยวกันมากวัด อ่างสุวรรณวัดหนองหอย เป็นโบสถ์ไม้ตาล หรือวัดอ่างสุวรรณวัดหนองหอย ตำบลอ่างทองอำเภอทับสะแก จังหวัดประจวบ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลนะห่างเพชรเกษมไปไม่ไกล ซอกแซกลึกไปอีก คณะเข้าไปแบบรีบๆไม่มีจังหวะว่าครั้งนี้มีโอกาสไปเยี่ยมก็สวยงามเลยมาเขียนลงหนังสือพิมพ์ นี่คืออุโบสถไม้ตาล หนึ่งเดียวในประจวบคีรีขันธ์หนึ่งเดียวในประเทศไทยหรือเปล่าไม่รู้นะ หรืออาจจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกก็ได้อุโบสถไม้ตาลแต่ถ้าที่บางเข็มเขาย้อยก็ อุโบสถไม้สักนะดูแล้วก็คนไม่ค่อยเข้าไปกันนะมันมีอย่างเดียวครับต้องมีหลายอย่างประกอบนะ มาที่เรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าวิธีสังเกตลูกหลาน ผลการวิจัยชัดเจนครับในหนังสือโรงเรียนเขาเข้มครับสพทเข้มโรงเรียนมากครับนะ ถ้าเจอบุหรี่ไฟฟ้าในเด็กนี่ถือว่า สถานการณ์ลำบากครับนะ ของติดตัวไร้ที่มาหนึ่งในสี่จุดสังเกตเด็กสูบบุหรี่ไฟฟ้า งานวิจัยชี้ชัดว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายต่อร่างกายจำนวนมาก ไม่ใช่ว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้าไปเลิกบุหรี่มวนไม่ใช่ มีการสื่อสารในทางที่ผิดว่าไม่มีอันตรายเพื่อดึงดูดนักสูบหน้าใหม่ว่ามันเท่ หวังในลูกค้าแบบยาวๆ ปัจจุบันการแพร่ระบาดบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นกลุ่มเด็กเยาวชนเป็นกลุ่มเป้าหมาย เห็นได้จากการออกแบบบรรจุภัณฑ์เลียนแบบของเล่นเด็กของใช้ของกิน ใส่สารปรุงแต่งกลิ่นรสชาติในบุหรี่ไฟฟ้าดึงดูดความสนใจ ให้อยากทดลองถึงใช้บุหรี่ไฟฟ้า อธิบดีกรมควบคุมโรคยังบอกว่าเพื่อป้องกันและเยาวชน ไม่ให้เป็นเหยื่อธุรกิจบุหรี่ไฟฟ้าสี่วิธีสำหรับพ่อแม่ ใช้สังเกตลูกหลานครับอย่าคิดว่าเด็กผู้หญิงไม่จูบนะ ไม่ใช่เด็กผู้ชายอย่างเดียวนะ เด็กผู้หญิงก็ด้วยครับ อันหนึ่งมีกลิ่นหอมติดตัวโดยหาต้นตอไม่ได้เอ๊ะมันหอมตรงไหนเนี่ย มีกลิ่นหอมติดตัวหาต้นตอว่ามันหอมมาจากไหนไม่ได้ ข้อสอง เด็กใช้เงินมากผิดปกติ ซื้อของที่ไม่สามารถบอกว่าคืออะไร สามพกผลิตภัณฑ์อุปกรณ์การเงินที่แปลกๆในกระเป๋า ที่แปลกใจ ทำที่แปลกใจสี่สินค้า อุปกรณ์แปลกๆ คือเปิดกระเป๋าให้ดูว่าหา ที่ สามร้อยคน ที่ทำกิจการ ห้า คน สร้าง ฟ้า ที่แกเริ่มดูตัวก่อนทำให้ผู้ไฟฟ้า สารเป็นคนผลกระทบต่อสมองของเด็กมาก การของการการพัฒนา ใน ของค่าไฟไฟ การ ของทำการ ตัว ต่อไปครับของตัวรับ ก็สังเกตนะครับ การ การเรื่องมากมาย และการหน้าวันเป็นแล้วการไปการต่าง บอกมาจากแล้วแล้วก็เป็นการการ การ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  การอย่างนั้น อันนี้เป็นเรื่องเรื่องไปคนต่าง